สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูแลและบำรุงรักษาเครื่องซักผ้านะคะ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่เราซื้อมาไว้บริการลูกค้านะคะ ก็จะเกิดการอุดตันนะคะ เราจะถอดอุปกรณ์ออกมา ทำความสะอาดนะคะ ซึ่งเป็นตัวกรองที่อยู่ด้านหลังเครื่องซักผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าที่ซื้อมาไว้บริการลูกค้าหรือว่าเป็นเครื่องซักผ้าของตัวเองที่ใช้ในบ้านนะคะ ก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาด ถ้าเครื่องซักผ้าเดนน้ำออกไม่หมดนะคะ มันหมายถึงว่า ตัวกรองตัวนี้นะคะ มัน ไม่ทำงานเพราะมันอุดตันนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้น้ำไหลผ่าน นะทำความสะอาด ให้น้ำไหลผ่าน นะ ทุกจุดจะต้อง ไม่มีคราบสกปรกนะคะ เราใช้แปรงสีฟันนะคะ เก่า ถูกับน้ำเปล่านี่แหละค่ะ น้ำเปล่า ก็ไม่ได้ใส่แฟบใส่อะไรเตรียมมาก็ไม่ได้ใส่ นะคะ ก็ใช้แปรงทำความสะอาด จากนั้นก็ประกอบเข้าไป ถอดออกมาทำความสะอาดนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้น ก็ ใช้ไขควง น็อตค่ะ นี่คือจุดแรกนะคะ เราจะทำความสะอาด กัน 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง หรือว่า อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วแต่ ว่ามีเวลาว่างมากแค่ไหนนะคะ ทำเรื่อยๆนะคะ เครื่องซักผ้าก็จะ เดินน้ำปกตินะคะ ตัวนี้เป็น ตัว ที่กรองฝุ่นนะคะ ตัวหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยหมุนประกอบเข้านะคะ จากนั้นก็จะเหลืออีกที่หนึ่ง นะคะ คือตัวนี้นะคะ ก็ไขออกมาทำความสะอาด ค่ะ แค่นั้นเองนะคะ ปัญหา เครื่องซักผ้าเดนน้ำออกไม่หมดก็จะ หมดไปนะคะ การใส่เครื่องซักผ้า การใส่ผ้านะคะ ลงไปในเครื่องซักผ้านะคะ ห้ามให้ลูกค้าใส่จนแน่นเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ผ้าพัง เครื่องซักผ้าเราพังได้นะคะ ติดป้ายไว้เลยก็ได้นะคะ ว่าห้ามใส่ผ้าจนแน่น นะคะจนเกินไป เพราะจะทำให้เครื่องพังนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ประกอบเข้าที่ในเครื่องซักผ้านะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาครอบเครื่องซักผ้านะคะ ผู้หญิงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่ยากนะคะ แค่ถอดออกมานะคะ มีน็อตแค่2ตัวนะคะ บริเวณนี้ ที่บ้านก็ใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะคะสำหรับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ก็ต้องบำรุงรักษาค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ให้คุณลูกค้า บริการแล้วเราจะต้องดูแล ซ่อมบำรุงตลอดนะคะ เสียบปลั๊กค่ะ เปิดน้ำไว้เลย เตรียมพร้อมรอรับลูกค้าค่ะ เก็บอุปกรณ์ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กิ้งกิ้งขอบคุณค่ะ